วันนี้ได้รอบฉีดพ่นชีวภัณฑ์ในแปลงเนาะ วันนี้ฉีดอะไรบ้างนะจ๊ะ วันนี้ฉีดอะไรบ้างกันแมลงใช่ปะ
เออ
ตัวนี้
สามตัว
ใช้ตัวนี้
เออ
เมทาเลเซียมบิวเรียนี่ป้องกันแมลง อ๋อ อันนี้ฆ่าหนอน
เออ
บี ทีก็ใส่ด้วยใช่ปะ แล้วก็นี่ตัวนี้ อันนี้ป้องกันเชื้อรา
ตัวนี้
อืมในแปลงพุทราแปลงใหม่เนี่ยพอดีหนอนมันระบาดเยอะหนอนกินยอดอ่ะ ก็เลยต้องฉีดนี่บ่อยหน่อย ทุกๆตัวผสมร่วมกันแล้วก็ฉีดให้หมดในคราวเดียวได้เลยอันนี้ผสมใส่ถังไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามาเทใส่เป้เนาะ ฉีดพ่นทุกๆเจ็ดถึงสิบวันครับถ้าช่วงระบาดหนักก็ฉีดพ่นบ่อยๆหน่อย ยอดที่แตกใหม่ก็โอเคขึ้น เห็นไหม แมลงกวนน้อยลง อันนี้เป็นฝรั่งปลูกใหม่เนาะนี่เป็นพุทรา
ใบร่วงแตกหมด
เนี่ยแตกใบหมดแล้ว เนี่ยหนอนมันกินยอด อันนี้ใบชุดใหม่ที่ท่านใดสนใจชีวภัณฑ์ที่ต้อมใช้อยู่นะเซตนี้ป้องกันแมลงรวมกับทั้งหนอนแล้วก็ป้องกันเชื้อราด้วยต้อมทิ้งพิกัดไว้ในตะกร้าเลย ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วย จริงๆยังมีเซตอื่นอยู่นะเดี๋ยวคลิปหน้ามาบอกต่อว่าใช้ทำอะไรบ้างโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ